เหี้ย
พี่ลิศอย่าเพิ่งซ้ำเติมมึงมาช่วยก่อนดิ
ไอ้เหี้ย อาจารย์มึงอยู่บนรถเหรอ
ซันรถมึงสีขาวปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิ้ลลงไปชูเพื่อนเปิ้ลลงไปชูเพื่อนเปิ้ลสีขาวลงไปชูเพื่อนฟังกูลงไปชูเพื่อนกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่
ปั๊บ
จริงนะ
ปั๊บ กูหายตัวเมื่อกี้กูหายตัว
เพื่อนเร็ว
คือให้กูเข้าไปชุบใช่ไหม
ไปชุบ
เออไอคิวมันบอกให้คนเข้าไปชุบ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เข้าไปชุบเองดูเข้าไปชุบ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
มันเปิดเรื่องอะไรไว้คิว
เพื่อนลงไปรีเพื่อนลงไปรีเพื่อน ชุบชุบกูชุบเอ้ยยิงกูยิงกูพี่ฤทธิ์ยิงกูพี่ฤทธิ์ยิงกูก่อนยิงกูก่อนตรงนี้ ยิงให้หมดดิ กูมาละ
อ๋อไปอมไหนน่ะ
กูอยู่ธนาคารใหญ่บวกกันอยู่แป๊บนึง
รีได้ป่ะเดี๋ยวกูยิงให้ก็ได้เพื่อนรีได้ป่ะ ได้ไหมรีได้ไหมรีได้ไหมเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
รีบมาก่อนรีบมา
โอ้โอ้โอ้โห
โอ้โหเกินว่ะเกินว่ะ
ฮัลโหลมันจะออกนะมันจะออกนะมันอยู่ข้างหน้านะมันจะออกแล้วนะเฮ้ยเข้าวอดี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 
กูยิงให้
มันโดนวงแรงวงมันแรง
แบบได้วะ อมได้มันอ่ะ
กองไว้
มันยังแอบ
อมได้มันอ่ะ
ไอ้เหี้ยรถกูวิ่งได้7กูขึ้นรถก่อน
กบมันหลุดนะกบมันหลุดกูเองกูเคมเองกบมันอ่ะ กูได้กบมันพอดีเลย
ไปเอารถมาไปเอารถมาไปเอารถมาให้หมด
ได้แล้วได้กบได้กบแล้วได้กบแล้วได้กบได้กบ
อย่าเข้าไปวงมันเข้าวงไม่ได้มึงดักรอมันหน้าธนาคาร
เข้าวงให้หมด
ถือปืนเยอะๆหน่อยถือปืนเยอะๆตัดยากันตันมาหน่อยถือปืนขึ้นรถเล่นปืนหน่อย
อุ้ยโอ้โหรถโคตรดี
ขึ้นหารถขึ้น มันรีศพมึงถือมีดด้วย
ได้เวลาเป็นเพียงกำบูดลมๆแรงแรงตัวโง่ไหนไม่ล็อกรถมั่งปะวะ
กูไม่มีลูกนะลูกหมด
เอาเลย
รถบักกูคนนึงดิรถมันอ่ะ
ออกวงมามึงเห็นปะน่ะ
ฮ่าว
ไอ้เหี้ยมันกู
จกได้ป่ะคิวจกได้ป่ะ
กูขับยิง
มา
ขับเองกูขับเอง
คิดบ้ากลัวให้กูมี5 ขวด
ยิงมึงก็ลงไปเล่นสิ
แล้วกูลงไปเล่นไหนมึงก็ยิงดิกูก็มีปืน
คือว่าอีโวไอ้
พวก ไปยิงล้อกบมันดิพี่
เก็บของเนียนเลยดิคนเนี้ย
อะไรใครเก็บของบ้าเปล่า
ไม่รู้
ก็มึงฟังกูนะเซตธนาคารเล่นปืนเยอะๆเล่นปืนเยอะๆถือไม้ค้ำไว้
กูเล่นปืนให้เดี๋ยวกูเล่นปืนให้
เล่นปืนเยอะๆ
กูศพมันคาตีนนะกูศพมันคาตีนก่อนนะ
คาตีนไว้ไม่ต้อง
ไม่มึงไม้บวกไม่ใช่เหรอไอ้โบ๊ทลงไปเล่นไหม
มาธนาคารใหญ่เลย
ไม่ไอ้โบ๊ทมาถึงไอ้โบ๊ทสนับกูต่อยใครไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
ก็กูเล่นด้วยได้ตลอดไงพวกเฮียเนี่ย
รถแรงอ่ะรถแรงอ่ะเย้รถแรงอ่ะ
สัตว์กากไอ้พวกเนี้ย
รุดใครอ่ะรุดมันเหรอ
กูขับอยู่
ประกอบนี่ประกอบนี่
พี่แรงปะวะแรงพันเอ็ม
อุ้ย
ไอ้ปีเตอร์ปลดล็อกรถเราอยู่ไหน
ไอ้ใครจะขับกบบ้างมากบไปขับดิ
พันเอ็ม
จะเล่น
มาเดี๋ยวกูขับเองเดี๋ยวกูขับเองพี่มา
พันเอ็ม
เอารถดิ
คุยก็ไม่เห็นแรงเลยนี่หว่า
ปลดประกอบใหม่ฝั่งเราดิพุทธกลับมาปลดประกอบใหม่ดิเดี๋ยวพี่เล่นปืนช่วย
ไม่เอากบมันอะกบเขียวมันอะกบเขียวมันพี่เกียว
กูขับแล้วขับแล้ว
กบอะให้คนที่ขับ ไม่กูจะลงเล่นหา
เดี๋ยวขับอูรุตเองเดี๋ยวขับอูรุตเลยลงไปได้ลงได้ฟูดลงไปดิลงไปดิ
มาปลดรถให้กูคันนึงเพื่อนเราเนี่ยล็อกทำเหี้ยอะไรหมดล่ะไม่มีรถขึ้น
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรจะไปรู้ไหมล่ะ
ไอเนี่ยเอาปลดล็อกให้กูหน่อยคันนึง
ตัดศพไดมอนด์เฮดหายไปไหนกูอุ้มคาตีนอยู่เมื่อกี้
เกิดโรงพยาบาล
กดเกิดมันกดเกิด
อ๋อ
เฮ้ยชนไม่ปิวเลยว่ะอ๋ออันนี้อะปิว
แม่งดิเฮียมันเยอะมากเมื่อกี้กูมาไม่ทันหรอก
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครมีข้าวป่ะกูขอข้าวหน่อยดิกูตาย
เอาเงินน่ะไปเก็บในตู้เห็นป้าตู้อ่ะมึงเนี่ยมึงวิ่งตามวงมาเห็นป้ามันเข้าวงไม่ได้วิ่งเข้ามาในธนาคารมาเก็บเงินทางกูมาเก็บเงินมาวิ่งตามวงเข้ามาเก็บเงินแล้วรอสังหารมันอ่ะ
แต่เขาโพส
รอมันบี
โพสบอกว่าห้ามมี story นะมึงจะมีจริงเหรอ
มันเอาเรา
มันมีแล้วมันมีแล้ว
ก็หยุดไงก็หยุดไงมึงจะตามมันไหมล่ะ
จะหยุดเลยเหรอ
แล้วแต่นะถ้าโดนอะไรมึงรับเองนะคิวกูพูดก่อนนะโดนอะไรมึงรับเองนะแล้วแต่นะนายกประกาศแล้วนะ กูเตือนแล้วนะ
อันนี้พี่ลิศเตือนละ
แล้วแต่
พี่มันอันนี้เสร็จแล้วนะ
นายกมันประกาศอ่ะเราไม่ควรเล่นนะเว้ย
ก็ใช่ไง
ตีเราก่อนพี่อม
มันตีว่ะมันออกมาตีเลยว่ะมันออกมาตีเลย
กูไม่เสี่ยงกูไม่เสี่ยง
ขวาเข้าขวาเข้าแล้ว
กดไว้ยิงมันไว้ดิยิงมันไว้เยอะๆยิงมันไว้เยอะๆไม้ครับหน่อยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีรับเพื่อนหน่อยฮัลโหลอย่าหนี ไม้ยิงไว้ยิงไว้รับเพื่อนด้วย
อุ้ยกูตกขี่ไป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 
อย่าขี่ไม่ทันพี่
โอ้ยเฮ้ยโดน
ไอ้มันล่วงมันล่วงพี่ขึ้นทางขึ้นทางขึ้นทาง
ผิดกูทำไมว่า GTO กูไม่
มันล้มนะมันล้มนะพี่รีบขึ้นเลยพี่ไป
มันล้มแล้วนะเมื่อกี้
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันเลย
ฟังพี่ยังบอกเล่นเยอะยังบอกเล่นเยอะเขาบัฟไปเยอะปล่อยมันเอาศพมันไปเอาศพ
เป็นพวกอองกี้มันบ้าพวกนี้
เอาไปเทแตก
เย้โปจัดอ่ะ
อุ้ยตัวเป็นไรเว้ยตัวเป็นไรเว้ย
ไม่ตายเลย
พี่ลง
ฮัลโหลมันชุบฝั่งขวาเยอะชุบฝั่งขวาเยอะมันเล่นฝั่งขวาเยอะมันเล่นฝั่งขวาเยอะมันเล่นฝั่งขวาเยอะ
ซ้ายมือลีเยอะ
โอ้โหพี่ลีไหลจัดพี่ชาย
รออะไร
เพื่อนเหรอช่วยเอ้าเฮียกูโดนยิงไอ้สัตว์ เฮ้ยโปตัด
เฮ้ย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  เอ้าตายแล้วเหรอ
บึ้มบ้ามเอ็กจ้า
เฮ้ยไหวเปล่าเอ้ยตายแล้วเหรอ
แกอยากควายเลยน้อง
อ่ะตายแล้ว ฮัลโหลอุ้มศพมันไว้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 เฮ้ยอุ้มศพมันไว้อุ้มศพมันไว้ เอาตายแล้วเหรอ
เอาใช่ไหม
อ้าว ฮัลโหล
ขวาเฮ้ยดันขึ้นไปเอามันดิฮะมึงเป็นที่อะไรมีปากมีเสียงหรอ
เอ้าคิวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะน้องพี่บอกแล้วไงว่าอย่าด่าใคร
ลนทำไมเอาตายเฉยเลย
เอา
เสียงอยู่ใส่
เอ้า เสียงหายไปใส่เอ้า
เสียงอยู่ใส่
เอ้า เสียงหมดแล้วเหรอเอ้า เอ้าเสียงหมดแล้วเหรอเอ้า รวยเสียงหายไปไหนอะเอ้าไอ้เอาขยี้กูเอา
เสียงอยู่ใส่เสียงอ้าวเสียงอ้าว
โอ้
เพื่อนมึงตายหมดแล้วไงควายมึงรวมถึงมึงด้วยไงไอเด็กเหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เจ็ดเอ้ยเอ้าเสียงไปสาย
เอาโทษ
เอ้าไอ้เหี้ยบอส ไอ้บอสคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมึงแล้วมึงคุยอะไรอ่ะฮะไอ้ยกากคุยอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยฮะไอ้สุภาพบุรุษ กับกูเนี่ยตั้งอีกสัก10 โลอ่ะ
เย้คุยแล้วมึงตีกูทำไมเพื่อน
ปนนะ
ชุบดิ
ห้ามปนนะมีสตินะห้ามปนนะ
โอเคนะครับ
ไอ้เหี้ยเห็นแพบไม่หยุดเลย
เอาคาตีไว้เอาคาตีไว้
หวยเหี้ยตายตาย
ไอ้เหี้ยว่าจะไม่พูดละไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้าตายแล้วเหรอ ฮัลโหล
ตอน
เอ้า
รู้ป่ะ
จบนะจะจบนะจะจบนะ
เอ้า ตายแล้วเหรอเอ้าอันนี้งงเลยนะเนี่ย
โอ้ยไปอย่างกาก
เอ้า
ก็เลยป่ะพี่
ตายตอนไหนเนี่ย
ได้จบไม่ได้
เอ้า
ฮัลโหลฮัลโหลสูตรรวมควายเหี้ยสูตรรวมควายแกงแตกไอ้เหี้ยเป็นควยอะไรตัดไอ้เหี้ย
โอ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย
มันจบมันจบ ติดตามมันทำไมอ่ะพรุ่งนี้แม่งยิ่งสวยๆอยู่หน้าตา
เออจริงไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นรอบที่แล้วเหรอไอ้สัตว์
เอ้า
ฮัลโหลฮัลโหลถามหน่อยดิ
ขออนุญาตแทรกแซง
ที่มีบ้านจักรพรรดิมียากันตันไหนเหี้ยจะเลี้ยงไปไหนไอ้สัตว์เหี้ย
คุยแล้วพังมาขอเข้าแกงถึงร้านกูไม่ได้เลยกา
เอาใจเย็นน้องใจเย็นน้องชายใจเย็นอย่าด่าเลยอย่าด่ารับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีรับไม่ได้
ไอโซไอโซ
อย่าด่าอย่าด่าพี่รับไม่ได้
พี่คิวพี่ว่าไง
อย่าด่ากัน
จำคำพูดไว้เฮียอย่ามาแตะคนของกูไอ้สัส
เย้ โอ้ยเยสคิวรอจัดเลยเยสคิวรอจัดอ่ะเยส
โหรักตายเลย
ไอเดย์ปื้มไหวไหมนะ
ไอ้เหี้ยมันเล่นไปกี่รอบก็แพ้พวกกูไอ้เหี้ยรอบนี้เนี่ยมึงก็แพ้ต่อไปอ่ะไอ้สัส
อันนี้เขาเรียกว่าไฟกากแต่เสือกอยากกากบ้างอย่างเงี้ย
เย้
ไฟกากมันเอกลักษณ์นะแกงเชียเนี่ยสูตรขาวเสี่ยวไอ้ควายเอ้ย
เอาง่ายๆมึงดูคนสภาพไอ้มึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อนมึงดูสภาพคนเราที่ยืนตรงนี้
ยิ้มแล้วมันพูดจริงนี่หว่าไฟกากเป็นเอกลักษณ์ของพวกกู
แค่ชนรถได้เยอะจะกากอะไรวะ
มาเฟียจ้า
ถามหน่อยดิเฮียเจนไม่ว่าจะเจนไหนอะไม่เคยชนะพวกกูสักเจนไหน
เย้
ปัญญาซื้อของป้อมบอกว่ามึงชนนิดหน่อย
โอ้ยเหี้ยต่อยเอาเป็นกันนี้มาเลย
ไอ้เหี้ยคนแรงอ่ะ
ใช่แล้วชนขอโทษเลยอ่ะ
ไม่มึงฟังคำพูดกูไว้นะคือมึงฟังคำพูดกูไว้นะถึงคนเราจะน้อยเราสู้ไม่ถอยแล้วเว้ยน้อง
ไม่
มีแต่ตัวเดียวเฮียอีกคนนึงก็ฆ่าแล้วขับหัวล้อเป็นบ้าเฮียคุย
เย็นน้องเย็นเย็น
พี่โอมันก็ไม่กากนะพี่
ไอ้เฮียมันกระจกหลุดก็อยากได้ไฮไลท์เยอะ
จกหลุดก็ขาด
รู้จักว่า
ล้ำพังในไฟหายไปได้ไงไฮไลท์อี
อะไรรถมัน
ไอ้เหี้ย
ไม่
เสี่ยวไม่ดีเลย
เฮียให้เขาหน่อยไม่ได้เคยได้
โกงขนาดนั้นเลย
ไฮไลท์
อะไรอ่ะ
ป่วยขนาดไม่มียากันแน่ๆไอ้เหี้ย
ขีดขาอะไรเงี้ย
ไม่ยากันก็ไม่มีคุย
ไงจะได้เงินไม่ได้ผมไฟ
เย็นน้องชา
เดียวไอ้เฮียพวกเฮียเนี่ย
ไม่มึงฟังนะต่อให้คนเราจะมีนะเอาง่ายๆถึงคนเราจะมีน้อยแต่เรามี
เอาเดี๋ยว
ไอ้นี่โผล่มาจากไหนนะไอ้นี่
บ้า
เฮ้ย
เอาช็อตน่ะอยากได้ช็อตน่ะเอาช็อตอ่ะหล่อพี่หล่อแล้วหล่อแล้วพี่หล่อแล้วหล่อแล้วครับหล่อแล้ว
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
แล้วยากันตันน่ะเอาไหนเล่นน่ะ
ไม่มีสู้เฮียอะไรมันไม่ได้เลย
แต่ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวเขาโทรไปโอเคไหม เธอก็เห็นแล้วนี่
เอาอะไรมาเป็นชนะมันกูถามจริงเมื่อกี้แค่ฟุกก็น่ะรู้ปะน่ะ
ไม่ ไม่มีอะไร
รอเฮียอะไรอ่ะ
ดูมันดี
พี่ลงดิพี่
กูบอกแล้วทำเฮียอะไรคิดก่อนทำเฮียอะไรคิดโอ้มันก็ไม่ไอคิวก็ไม่แถมมัน
เขาประกาศแล้วงดเลย
งดเราไม่ต้องสวนแล้วเราไม่ต้องสวนแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
แต่มันก็มาแต่มันก็เกินไปนะไอ้แค่
ตีละอย่าตีอย่าตี
ฟังไว้หน่อยมันน่าจะบ้าแล้วกูว่า
ใหญ่เลยเป็นแขนใหญ่เลย
ก็กูเห็นตัวนึงอะเดินมาแล้วมึงมีเหี้ยอะไรอะแทงเนี่ย มันมีตัวนึงอะ
ไอ้ตัวเดียวอ่ะตัวเดียว
ใช่ใช่กูเห็น
เออ
โอ้
ไอ้เหี้ย
คนก็รู้อยู่คนก็รู้อยู่
มึงอย่าจอดรถบังเบิกรถไม่ได้อย่าจอดรถบัง
ไอ้เฮียนี่ไม่ได้รุ่นใหญ่หรอกไอ้สัตว์ตัวใหญ่มันอะ
ไอ้เหี้ยกูลงน้ำกูลงน้ำตรงเลเวลใครก็ได้มารับกูด้วย
เดี๋ยวกูไปรับ
ป้าก็ไม่ได้รุ่นใหญ่แต่ตัวใหญ่
ปลดล็อกรถปลดล็อกรถพี่ปลดล็อกรถปลดล็อกรถ
เอ้ยทุกคนเราฟังนะ
แล้วต้องเอารถคืนมันไหมเนี่ยถ้าเจอมันเลเบลน่ะ
วันนี้เรามีความ
คนขับรถไม่ต้องลงก็ได้เดี๋ยวรอผ่านรอผ่าน
ไปแก๊สไปแก๊ส
กูเดินเหินกันข้างบนเลย
ใส่ไฟแค้น
เอ้าไม่คือตอนแรกที่พวกมันมาฆ่ามึงพวกมึงไม่พร้อมใช่ไหมแต่พอกูมาเราพร้อม
แต่ระวังมันแทงนะระวังเนี่ย
มันแทงไม่ได้แล้วเนี่ยมันบอกหยุดแล้วเนี่ยนายกประกาศแล้ว
เพื่อสเปรย์กับเบียร์หลังให้หน่อย
ไม่หยุดปล่อยมันแทงปล่อยมันแทงปล่อยมันแทง
ก้อยที่อะไร
คิดว่ามันจะหยุดไหมล่ะ
พี่ใครบอกอะไรรุ่นใหญ่ตัวใหญ่อะไรเมื่อกี้มันมาถามผมเนี่ยมันเอ๋ออะไรไม่รู้เนี่ย
มันรู้ได้ไงอ่ะ
มีใครมันถามผมเนี่ยผมยังไม่ได้พูดสักคำเลยบอกคนคุณพูดเหรอพูดเหรอรุ่นใหญ่ตัวใหญ่อะไรไม่รู้
พี่พงษ์มีคัตเตอร์ขายปะ
มันรู้ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
ก็
พูดในวอนะ
เอาตรงๆนะเว้ยถามว่ากูยอมถ้ามันไม่แทงอ่ะกูไม่อะไรหรอกแต่มันแทงน้องกูก่อนจึงไปยอมให้มันแทงน้อง
ไอ้เหี้ย มันคุยอยู่
ตายเลย
ใครวะไอ้เหี้ยหัวสีส้มๆไอ้เหี้ยมาเปิดก่อนไอ้เหี้ย แต่ไอ้เหี้ยบีไม่กระโมจีไอ้เหี้ย
จีแล้วมันจีอะไรอย่างไม่งั้นก็บีมอ่ะหัวส้มๆอ่ะมีสอง
ไอโอมหายไปไหนแล้ววะ
ผมยังไม่เห็นผมไปชนตอนไหนเลยเว้ยไอ้ที่มันอยู่หรือว่าอะไรวะ
ผิดคนขอโทษ
มากับผมมาขึ้นรถเร็ว
ผิดคนครับขอโทษครับ
ขับรถหรอนะ
ไอโอมหายไปไหนอะ รถอะ
รถไปไหน
พี่
มันพาวไงพี่
โอ้ยเฮีย
กูต้องกลัว MKK
เลส
ว่าย
เป็นกรรมการร้องเพลงให้หน่อย
อ๋อ
เรียบร้อย ดีดีเอ็กเย่
ใช่เหรอ
150 ลูก
โอ้ยได้ครับได้เดี๋ยวเต็มใจเลยอันนี้
กูอุตส่าห์ไปใส่ชุดคู่กูมาเดลส้นตีน
อะไร
ดี
วันวาเลนไทน์
ได้
เรื่องเฉย
นี่วาเลนไทน์นี่ไงหายเหงาไปละมึงไอ้เหี้ย
เว้ยมีเรื่องกันทำไมวะเว้ย เปิดรถ
ไม่เหมือน
ถาจิกรถ
โดนสี่แก๊งเลย
บอกแล้วอย่ามีเรื่องการมันวาเลนไทน์ไม่รักกันวะงง
เออทำไมป้าไม่รัก
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยห้ามแล้วห้ามแล้วห้ามแล้ว
ใครจะไปรักใครจะไปรักใครจะไปรัก
แล้วแต่
ไม่มีรถ
อ้วนเจ็บจะพูดอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันพาวรถไป ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
พี่เลส
โวยอยู่มันโวยอยู่
ถามว่ายังรับคนอยู่ไหม
ไม่มีรี่นี่ขึ้นได้
น้องคนอะไร
ไม่มีนีออนว่างสองพี่นีออนว่างสองมาดิพี่นีออนว่างหนึ่ง